สวัสดีค่ะน้องมาแย่ไข่มดส้ม มากับผู้ซอยค่อยนี่ผู้ซอยค่อย บ่ได้ผู้ซอยห้าได้ผู้ซอยกินผู้นี่ <laughs> เอาเพื่อนมานำ เพื่อนเป็นคนขับรถดอก เพื่อนบ่ได้หันเตอดอกเขาก็นอนอยู่เที่ยงเลยสบาย ซื้อทอหัดแล้ว ป้าเฮ็ดได้นี่ป้าเฮ็ด อยู่หนาโคก
หลายนี่ก็คนเลยใหญ่
มากับผู้ซอย
ผู้พาอยู่สามแยกคุณเลย
ตากล้องคอยได้นี่ ฮะ
พาอยู่สามแยกคุณ
ไปแหละกูไปหาล่อน้ำห้นทางดีกว่าเนาะ
อืม
มึงว่าอ๋อ
อืม
ไป ไปหา
ไปไปพาอยู่สามแยกคุณเด้อ พาอยู่สามแยกคุณ
ค่อยก็ไปนำกันนี้ กลุ่มไป มกผักหวานก่อนอันนี้เบอร์ตองกลุ่ม ตอนอย่างน้อยอีแม่เอาไปมกเข้าเพื่อได้นี่ อันนี้มกผักหวานมกเฮ็ด เอาไข่มกส้มโอ้ได้หอผักหวานพร้อมพี่นะ มาเอาเบอร์ตองกลุ่มก็ได้ผักหวาน คนซีม่านให้คือหรือก็ม่านวะ โอ้ยไปขี้ก็ม่านอันนี้ ได้หอยอดผักหวานพร้อม เอาเพิ่นย่างกายว่าสั่นไทยไปห้าผักหวานก็ได้ อันนี้กอน้อยมันอันนี้ ไปขี้ก็เห็นเฮ็ดเพิ่นว่าเขาขนม่านฮะ ลกเอาบตองกลุ่มซื้อก็ม่าน บตองกลุ่มเอาไปไปมกบตองอันนี้ก็ส่งแทนเบอร์กล้วยก็ได้นี่พี่น้องนี่ แทนเบอร์กล้วยอันนี้ โอ้ยมาส้มโขค่อย ตองกลุ่ม ตอนอย่างน้อยอยากเอาไปมกเข้า มกเข้ายำเข้าป้อน ลูกหลานผู้เหลือทัน คนเก้าเท่าโบราณที่ทันดอกค่อยก็เกิดทันคือกันค่อยก็ได้ เกิดเมื่อวานเมื่อซืนนี้ได้ทั้งเกิดทัน เพื่อนก่อผักหวาน อันนี้ก็ก่อผักหวานนะนี่เพื่อนเขาเอายอดมาแล้วนี่มันแก่แล้วนี่บ่เอาเอาบ่ได้นี่ เอาก่อผักหวานผักหวานป้ามันสิแซ่บ มันหวานได้ นี่ก็ก่อผักหวานนี่เพื่อนเขาเอายอดมาแล้วนี่ เออผักหวานมีดูบ้าง คำเขาจำได้ว่าเพื่อหน้าเขามาเอาบ้องหรือเขาก็สิจำได้ ยามผักหวานโป่งเขาก็เบ็ดหน้ามาเอาเลย ต่อเฮ็ดคือการเฮ็ดห่อนคือการเข้ามันออกบ้องหรือมันสิออกบ้องเก้าหันทุกปี อะ วิธีบ้านๆเขากัน เก็บบตองกุ้ง เอาไปมกเข้าพ่อลูกพ่อหลาน วันนี้สิได้มกเฮ็ดไข่มาส้มนี่แล้วเหมือน บ่ เบิ่งผู้ซอยค่อยก็ได้งอยแต่อยู่รถแต่ป้อรถ ผู้ซอยขี้กากกันนี่ ไปมันก็ไปขี่ไปพุ่นกูก็ไปลอดอยู่หนทางเลย เอาเบอร์ตองไปนำเนี่ยนี่ เย็ดปิวห้องกูได้ เข้าบ้าน ไป กูย่างไป ป้ากระต่ายกับคนตุ้นหมูกนะ ไปต่อ หาไข่มดแดง ผลละครับอันนี้ ไข่ ได้ฮอดผักติ้ว บ่มี เอาผักติ้วก่อน มีเอาผักหวานอยู่นี่ เจ้าเก็บเลยสะ โอ้โห ติ้วไปใส่แกงเห็ด แจ้งแล้วนึกว่าก้มเก็บผักหวานเนาะ ตาบินกันเนี่ยนะ ก็เลย แม่เห็นไข่มันเหรอ
บ่เห็นมันมืด
อ๋อ มีไข่มัน ไข่หายมัน โอ้ยตายโอ้ยไม่ได้ โอ้เฮียเบิด ลงก็ตา เอามือแตะหน้าจอมันนะคะ
แต่เรา
มันสว่างอยู่
สว่างขึ้นหน่อยนึง
ไข่มันส้มไอ้น้อง โอ้มันไข่เฮียหมดแล้วเนี่ย หางน้อยๆนี่ไข่เต็มกว่าไง
อืมไข่วิลึกโน
เนาะ
อืม
โอ้ตาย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  ไปเตอไอพี่
ไปห้าดอกกระเจียวมีแน่เพ่งแน่
มันบ่มีมันไก่หาเพ่งเรา
อ๋อบ้านยังบ่ไก่นะมันยังพอได้อยู่นะบะกล้องประชกซิดเบ็ดอยู่
อืม
ไปเก็บดอกกระเจียวห้าเห็ดบดหัว
เออเออ
เออ ยายมาล็อกป่ะ ได้ผักหวาน โอ้ยหมดส้มตั้งแต่ครบ สิบบาทสามบาทเพื่อนขายโหลละสามร้อยก็ซื้อกี่รถพี่น้องเลย หมดส้มโคบป่านนี่ โอ้ย ตากูความ โอ้ยจะเป็น โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เกี่ยวกับตะว่าหมอ
เออ เอ๊ะ บ่ค่อยถอด ถุงมือก็เนี่ย
เธอยามาคือถุงยาเชียน
สามร้อยก็ซื้อกิโล เริ่มปัก จับ
คุณรู้
หน้าเลยข้างบ้านอยู่นะมึงค่ะแล้ว
เอาเสื้อถุงเหรอ ถุงมีเยอะขนาดนี้
อืมถุงกระเป้นี่
เอาเห็นแต่หัว อ่ะสุดทีเสื้อทุ่งมึงดูกัน
ก่อนซื้อเขาขี้เล็กเลย คือเขาขี้เล็กแล้วมันก็บ่มี
ก็พักขี้เล็กออกเลย
เออ
พักขี้เล็กเห็นดิ
อยู่ในดอนนี่แหละทั้งหวานแห้งเลย ทั้งหวานนี่อันมุสมันที่อยู่ดอนเจอไปสิฮะ
อ๋อ
อืม
อย่าแนะน
เอาออกเลย
มีไข่เลยน้อยๆเลย
อืมต้องต้องใส่เองว่ะ
เอาเอา เช่นกูเยอะบ่ของ
ำกิน
แม่ดำ
อืม อีโปยอีเทมาที่ไหนกินฉันมันสู้เสร็จเลยจ้ะ เอ้าผู้ออกอันนี้ นี่ตัวตอนอีสานเรียกให้มันได้ห้าอัน
ได้เลย
โอ้ยมันผม
กูจองนั้น ไม่ตายมันสาวบ้านเด้อกูเอาพวกนั้นแหละกูไปตำตอนเที่ยงนี่